สวัสดีค่ะ หนูเล็กในของเล่นมาอีกแล้ว เครียดจุ่มเครียดจุ่มนะคะ ดูดีดูดีดูดี เขาบอกว่าน้องอ่ะ เป็นนอกกระแส แต่อันเนี้ยฉันแกะมาแล้วนะ แล้วก็จะมาแกะให้ดูอีกรอบหนึ่ง จริงๆแกะที่ร้านแล้ว ลุ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็รู้ว่าเป็นใคร แต่ว่าเอามาให้เพื่อนๆดู นี่ราคาดีมาก น้องคือยูกินะคะ Mood and Weather นะคะ ของ 52 Toys นะคะ เขาบอกว่า Product 15 บวก ใช่ไหม แบบว่าอายุ 15 ขึ้นไป ฉันเกินละ โอเค ได้อยู่ นี่มี 8 ดีไซน์นะคะ แล้วก็มี เขาบอกว่ามี 1 ใช่ไหม 1 Secret ใช่ไหมคะ มีน้องพระอาทิตย์ เมฆเมฆอะไร สโนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่แล้วก็เป็น Secret ก็คือยังไม่ หนูเล็กยังไม่เคยเห็นว่า Secret เขาเป็นยังไงนะ กล่องก็คืออยู่ในสภาพดีแกะที่ร้านมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ลุ้นเสียงดัง ลั่นห้างเลยเชียว มาแกะกัน แกะแล้วเรียบร้อย รุ่นเนี้ย แกะแล้วคือเห็นเลยนะ ไม่ต้องให้ได้ลุ้นอะไรสักอย่างเลย แกะแล้วก็ อับ จ๊ะเอ๋เลยเชียว แต่ว่าเราจะให้เพื่อนๆได้ลุ้น นี่ติดมาหลายรอบมากเพราะว่าไม่ต้อง ดูสิฉันได้อะไร ฉันดีใจมากเพราะว่าเป็นตัวที่ฉันอยากได้ เห็นหรือยัง เห็นหรือยัง นี่ ทาดา น่ารักมาก ฉันกรี๊ดแตกลั่นห้างจ้ะ เพราะว่าฉันอยากได้น้องคนนี้มากจ้ะ นี่น่ารักมากแก ห่อมาอย่างดีเห็นไหม น้องโคตรน่ารักเลย น้องเป็นสโนว์นะคะ เพราะว่าฉันนี่ขี้ร้อน ฉันเบื่ออากาศประเทศไทย ดูสิ เมฆเมฆและดูดี น่ารัก และดูความแบบนี่ คืออย่างนี้ แล้วก็ถือ มีเด็กน้อยหอยสังก็คือ น้องสโนว์หรือปะ น่ารัก น่ารักมากๆจริงๆ ไปจุ่มกันนะเพื่อนๆ ช่วงนี้ฉันเครียดบ่อย ฉันก็เลยจุ่มบ่อย บ๊ายบาย